ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่น้ำหนึ่ง งวดประจำวันที่ 5 มกราคม 2567 แนวทางลาวพัฒนาของแม่น้ำหนึ่งงวดนี้วิ่งรูด 2 กับ 0 ฟัน 0 เจาะ 21 27 17 07 01 และ 20 ชุด 4 ตัว 1 7 2 0 ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผัดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ